มีคนถามเข้ามานะคะว่าพี่เกดมาทำแบรนด์ KETHY ได้อย่างไร วันนี้จะมาตอบกันนะคะ ต้องย้อนไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วค่ะ เราเริ่มจากตัวกันแดด อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาของพี่เกดเองเลยว่าแต่ก่อนนะไม่ชอบทาครีมกันแดด แล้วเป็นคนที่ลุยกิจกรรมกลางแจ้งเยอะมากๆ ด้วยอาชีพด้วยนะ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือทำงานเป็นพนักงานการตลาด ยุ่งอยู่กับฝ่ายขายฝ่ายการตลาดก็คือต้องออกข้างนอกเป็นประจำขับรถเองด้วยไปต่างจังหวัดด้วย แล้วก็ลุยกลางแจ้ง สิ่งที่เราเจอก็คือพอครีมกันแดดเนี่ยเราก็รู้ว่าจำเป็นต้องใช้นะ แต่พอซื้อมาพอมันทากับผิวเรา มันไม่เข้าผิว เหนียวเหนอะหนะบ้างทำให้หน้าเรารู้สึกว่ามันมันในระหว่างวัน ก็จะทาน้อยๆบางทีก็ไม่ทาเลย สิ่งที่เกิดก็คือกลายเป็นหน้าคล้ำค่ะ สร้างความไม่มั่นใจให้ตัวเรา ก็คือไปไหนเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเมคอัพไม่กล้าแต่งหน้า หรือว่าเวลาที่ถ่ายรูปนะเวลาออกหน้ากล้องก็จะไปถอยไปอยู่ไกลๆเลย เพราะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง อันนี้เกดต้องบอกนะว่าสำหรับน้องๆที่อายุยัง 20 ต้นๆ พี่เกดนี่จะ 50 ละต้องบอกว่าถ้าเรายังวัยรุ่นอยู่ ยังเป็นวัยสาวๆ เพิ่งเริ่มทำงาน เราเริ่มทาครีมกันแดดแต่เนิ่นๆ จะเห็นผลดีที่สุดค่ะ การที่มาแก้ไขปัญหาในภายหลังนะ ถ้าเกิดฝ้ากระจุดด่างดำพวกริ้วรอยแล้วแก้ยาก ถ้าเราจะต้องมานั่งพึ่งเรื่องของคลินิกเรื่องคุณหมอเนี่ยอันเนี้ยจะยากมากๆ แต่ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนมันจะดีที่สุดค่ะ และประโยชน์ของครีมกันแดดคือมันจะช่วยป้องกันผิวเราจาก UVA UVB แสงสีฟ้า แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทุกวันแบบนี้ ป้องกันผิวเราจากฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้าเราอ่อนวัยด้วย รวมไปถึงไม่ทำลายคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ คอลลาเจนดีหน้าเราก็จะยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็ยังมีความสดใสต้องบอกว่าเด้งดึงเนาะเปล่งประกาย ยังดูหน้าเด็กอยู่ได้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ ถ้าใครทาแต่เนิ่นๆได้ประโยชน์มากกว่า แต่ถ้าใครอายุเริ่มมากแล้ว 30 บวก ไม่สายเกินไปนะ ที่จะเริ่มทาครีมกันแดดตั้งแต่ตอนนี้แล้วเกดเองก็มีแนะนำค่ะสำหรับใครที่อาจจะเป็นเหมือนกันปัญหาเดียวกันว่าไม่ชอบทาครีมกันแดดที่เหนียวมันเหนอะหนะหรือว่าทาแล้วไม่เข้าสีผิววันนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลย ที่พี่เกดทำแบรนด์เองแล้วใช้เองมา 7-8 ปีนี่เลยนะคะ ก็ทาทุกวันค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม เข้าได้ทุกสีผิว และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ขนาดใหญ่บึ้มเลย 100 กรัม ราคาโปร 390 บาทเท่านั้น ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรีบทักเข้ามาค่ะ ทาได้ตั้งแต่วัยรุ่น ยันวัย 50 บวกแบบนี้ หรือ 60 บวก 70 บวกก็ยังใช้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนท้องคนให้นมบุตรก็ใช้ได้ค่ะ